คุณผู้ชมครับการเคลื่อนไหวของคุณสนธิลิ้มทองกุลรอบนี้น่าสนใจไม่น้อยนะครับในนามของมูลนิธิยาม เฝ้าแผ่นดินนะครับที่ประกาศนะครับว่ายามเฝ้าแผ่นดินนั้นจะออก ทำการเคลื่อนไหวนะครับสมัครสมาชิกแต่ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับในการต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองนะในการสมัครสมาชิกณขณะนี้และเตรียมที่จะเดินสายนะครับไปทั่วทั้งประเทศด้วยเนี่ยนะมีคนนี้ครับมาเข้าร่วมนะครับก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นกันมาก่อนนะครับฝั่งหนึ่งเคยอยู่ฝั่งหนึ่งก็เหลืองเลยฝั่งหนึ่งก็แดงเลยนะครับนั่นก็คือการขึ้นเวที ของมูลที่ยามเฝ้าแผ่นดินโดยคนนี้ครับ พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับนี่ฮะเป็นภาพที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็นในวันนี้นะครับเข้าร่วมกับยามเฝ้าแผ่นดินอย่างชัดเจนแล้วนะฮะ บอกว่าจะต้องทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้ว่ากันแบบนั้นนี่คือภาพที่ นี่ฮะสื่อมวลชนทีมข่าวเข้าไปทำข่าวกันมานะครับหลายสำนัก นี่ครับคุณจตุพรมาแล้วนะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้คุณจตุพรก็ร่วมกับ ทนายนกเขานะครับก็จัดรายการเคลื่อนไหวเปิดเวทีมาพักใหญ่แล้วนะครับจนกระทั่งล่าสุดแต่อีกคนหนึ่งที่มาร่วมด้วยก็คือนี่ครับนักการเมืองเบอร์ใหญ่ คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์กรณีเป็นแกนนำอยู่พรรคพลังประชารัฐอยู่กับบิ๊กป้อมนะ ดูบิ๊กป้อมลาออกข่าวบอกว่าจะไปทำธุรกิจ นะจะไปทำธุรกิจแต่จู่ๆมาโผล่มาเจอกับคุณสนธิในครั้งนี้ก็ต้องดูแหละครับว่าทิศทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ดีในการทำเพื่อชาติบ้านเมืองก็ดีหรือว่าการเคลื่อนไหวมวลชนเดินสายไป จังหวัดต่างๆเพื่อไปปราศัยเพื่อไปพูดคุยพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ดีเนี่ยนะครับมันจะมีนัยยะอะไรทางการเมืองหรือไม่นะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปสอบถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแกนนำพรรคเพื่อไทยนะฮะก็บอกว่าจตุพรกับคุณสนธิจับมือกันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก็ขอให้ดำเนินการไปตามกฎหมายแล้วกันหลังจากนี้โอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับการเมืองไทยเริ่มเข้มข้นแล้วก็ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีจิ๊กซอว์การเคลื่อนไหวหลากหลายมิติเหลือเกินครับ หากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนทีมข่าว Easy ยุคนทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัด และรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด สีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคนนะครับ ชุดละ 295 บาทนะครับ น้ำหนัก 400 กรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับ ว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอด หรือว่าหมูแดดเดียวทอด หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับ นั่นก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือไม่ก็ Normal ยุคนได้นะครับ ชุดละ 295 บาทนะครับ ถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับ ความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัว ซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเอง ข้อที่ 2 หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆ เพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำแต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับ ผมทำกับพรรคพวกผมเอง เพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับ เรากินกันมาแล้วหลายปี เพราะว่า เรานัดสังสรรค์กัน กินข้าวกัน เราก็จะ ทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกัน หนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับ เนื้อแดดเดียวทอด ชุดละ 295 ผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดี เพราะว่ากินเองไง กินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา เราก็จะทำออกมาให้ดี เพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อย เราทำเองเราก็จะเลือกของดี แล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไง ถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับ ถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไร จนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลย เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอด เป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับ ชอบมาก นะครับ และที่สำคัญเราใส่ ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับ ซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญา ในการทำของลงไปก็คือ ทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบ แล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้ เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยม นะเหมือนกับที่ยุคนกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับ วันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบางวันก็ 20 กว่าชุด บางวันก็ 30 กว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทำเป็นระดับ 5 6 70 ชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทำ ก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับอันนี้